โอ้ยน้ำท่วมทางไปงานพี่น้องเอ้ย ปี
ทางทางพี่
อย่าขี่เร็วเด้อ
โอ้
ขี่เร็วบ่ได้ละเจ้าป้ายทะเบียน
ที่นี่ที่ไหน อุ่นท่วมเพื่อนคนควายกาขึ้นมาอยู่อันข้างทางเหรอโหลด
เอ่อ ต้น กำลังเขาล่าสีสไลด์
ฟ้าท่วมคักท่วมแน่แท้ พ่ออีแม่เอ้ย
โอ้ถ่วมเลยเล่นเล่นฟังกันแรงมาเลยเลย
อืม ต้องต้องแบ่งมาแลนฟังพี่
อืม
เบิ่งเรือนเขาเจ้าเริ่มเก็บของแล้ว
ทั้งหมาทั้งอันง้อควายเอาขึ้นมาอยู่อันน้ำมัน ไหลทางหมดเลย มี
น้ำมูลไง
บ่
ราศี
น้ำท่วมพี่น้องเอ้ยอุ่น
โอ้เตยทนเนี่ย
ท่วมทางไปงานโอ้ยอ้ายเจ้าอย่าออกมาแห้งหลายเด้อ
มันแห้งไหนรถเราสิดับ
<laughs> อาด เนี่ย เฮ็ดบาปหน้าเขาอันเพิ่นเนาะ โอ้ยเฮ็ดหน้าพอได้กินปลา
หน้าน้องหอย
น้ำท่วมทาง เมื่อนี้งานอยู่ศรีสะเกษค่ะอยู่อำเภอกันทรลักษ์บ่
จากกระทะลักมา
นั่นแหละอยู่บ้าน แยกหินสามกองบ่
แยกหินกอง
เออแยกหินกองสามแยกหินกอง
เออ
เออแยกหินสามกอง โอ้ยปวดปวดสมอง
หินสามกล่องว่าแต่
แต่ว่า ปัญหาตอนนี้คือสร้างไปฮอดแล้วแต่ว่าหาไปหาไปที่บ่พอพี่
สร้างบอกว่าหาเวทีบ่พอเขาย้ายสนาม ย้ายสนามไปเป็นลานมัน เพิ่นไปลานโรงเรียนเพิ่นเลยบ่พอ ลืมบอกเพิ่นเพิ่นบ่ได้อยู่ในกลุ่มแชท มาขับเร็วไม่ได้นะคะเพราะว่ามันนั่นน้ำท่วมทาง น้ำขึ้นสูงป๊าดท่วมเฮือนคนเบิด โอ้ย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 
เออเกี่ยวหญ้าให้งัวอีกพ่อ
แม่นเกี่ยวพายเหือมาเกี่ยวหญ้าพุ่นแหล้ว ท่วมบ่แม่นทะเลสาบ ขี้ช้างตินี่ บ่แม่น
ขี้เงียเนาะ กองขี้เงีย
โอ้ย คือฟังฟังทางนั้นน่ะมันท่วมฟังทางนี้บ่ปานใด
ท่วม
พี่น้องใช้รถใช้ถนนก็ระมัดระวังแหน่เด้อ
กำลัง กำลังสิขวางทางมา
เออน้ำกำลังจะท่วมทาง หรือมันลดลงก็บ่รู้
บ่รถแล้วนี่ได้เพิ่มนั่น
บ่
เออ น้ำมาแต่พุ่นเด้เขื่อนอุบลรัตน์
มาแต่ไส มาไกลแท้
น้ำพองปล่อยลงมาก็ลงมาน้ำซี่ก็ลงมาน้ำมูลนี่แหล้ว
เบิดไปนี่
ก็ห่วมกันอยู่
เซาท่วมไปนี่ เบิดแล้วมั้ง
เบิดแล้ว
เบิดแล้วเบิดแล้วโอ้ย
สิมีอีกอยู่
เราก็ต้องเลือกเลือกเส้นทางในการเดินทางดีๆพี่น้องตรวจสอบเส้นทางดีๆค่ะ
บ่พระเอกแบงค์นำทางแล้วว่าผ่านอยู่ซั่นรถน้อยแล่นได้อยู่ซั่น
เออ เฮาเฮาให้อันพระเอกแบงค์แล้วอัน ออกก่อนแล้วติ
มันท่วมอยู่แต่ว่ารถน้อยก็แล่นได้อยู่ซั่น
ฮะ
มันท่วมอยู่แต่ว่ารถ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 เออวิ่งได้วิ่งได้
อ๋อรถเล็กวิ่งได้ รถใหญ่เด้
รถใหญ่ก็สะดวกสบาย
อืม คันมันท่วมเลิกหลายเราก็ไปบ่ได้เด้น้ำตีน
ไว้เจ้า
โอ้ยควาย น้ำเตียนพื้นรถเนาะตีตาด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 บ่ไหวเด้
อพยพแล้ว
นั่นล่ะพี่น้องพ้อกันเด้อมื้อแลงย้ายจากสถานที่อันโรงเรียนมาเป็นอันลานมันเด้อค่ะแต่ว่าอยู่บ้านเก่านั่นล่ะบ้าน บ้านหินสามกองบ่
แยกสามแยกหินกวางเรียกเรียกตัวมีก็
เออบ้าน บ้านสามแยกหินกองไปยังบ่เบิดติ
อืม
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ยังยังอีกอยู่เด้เดี๋ยวนี้ น้ำป๊อดบ่แม่นทะเลสาบ โพดแล้วจะเป็นหยังพี่
เราสิหักจ้าเขียว
ป๊อดขึ้นมาฮอดอันทางแล้ว
น้ำมันหลายโพด
น้ำมาหลายแถบปีนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ย เป็นตาย้านเป็นตาย้าน <laughs> เป็นหยังย้านติ
เป็นตาญาติเนาะ
โอ้ยอย่าเหยียบแห้งห้ลายพ่อใหญ่ <laughs> เออ
โอ เจ้าก็ได้เนาะ
วันเราอะเรากระทุ่งกัน
<laughs> ด่า
เราทุ่งเสาใส่แล้วเปียกเบิดแล้วอะ เขาเจ้าโบกเขาติ
บ่ค่อยๆค่อยๆเพิ่นหมอเพิ่นตอกหลักแดนไว้
อ๋อ ค่อยๆติ
บ่ให้มัน
อืม มันอันตราย
อืม
เออพ่อใหญ่นั่นเราก็มาแห้งโพด
ขี้แห้งโพด
ป๊อดพุ่นเครื่อง แบ่งเครื่องวัดเครื่องหนึงกรรมการเครื่องหนึงถ่วมคักแท้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บ่ทันได้คักปานใดนี่
เป็นตาไปล่องแพดีเนาะ
ไปทำแม่
เซิร์น <laughs> เซิร์นจะไปลองในอีพ่อ
ไปทำแม่อีพอ ก็ไปสิ
อู้ปลาบืนปลาบืน
ใส่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ต้องเกรงใจ
เฝ้าเฝ้าเฝ้ารถมา
<laughs> ปลาบืนแล้ว
ก็เห็นปลาบืนไม่ได้ได้ทำลายเหยื่อรถ
แต่สิจอดอย่างเดียวเลยนี่
<laughs> เห็นปลาบืนไม่ได้เลยนะน้ำลายจะเหยื่อย อยาก
เออ
<laughs> บ้าเอ้ยอย่าไปเหยียบน้ำใส่อีโพดิ
ให้ยูมาอยากกินปลาคอน
เบิดไป
หมดแล้ว
โอ
โอ้พุ่น้
ย
มาสิเบิดไง
ป๊อดมันเป็นวางเป็นวางพี่น้องฟังทั้งหมดคือเป็นทะเลสาบซาฮาราแล้ว มันมีบอกเฮ้ย มันมีทะเลสาบซาฮาราบ่
จักเดี๋ยว จะได้ยินแต่ทุ่งหญ้าสวรรค์น่ะ อย่าขี้แห้งหลายหำ
อีกสิบหกกิโลฮอดราศีป๊อด ผู้สาว
เสยผม
<laughs> มีปลาบืนไหม
ย่ามมาขึ้นแล้วจะมาออก
โอ้ ยเรามาระวังกันในเด้อพี่น้องใส่รถใส่ถนน
ป่ามันจะขึ้นย่ามมาขึ้นไหม
บางหม่องกับถนนอยู่เป็นหลุมก็มีเด้
หรือเจะกูมันหนีน้ำท่วมกัน
โอ้ยเฮ็ดบาป
เฮ็ดบาปแท้ แต่ขี่เรือลงไปมุดเอาแต่ที่ตรวจเนาะ
โอ้ นี่เราพี่น้องชีวิตก็ต้องสู้ต่อไป
กูมันหนีน้ำท่วม
นี่แล้วบ้านนี้เป็นโนนบ้านนี้ โอ้ระวังอีโพเด้อ
เอาไปใส่หม้องมาเลยนี่ <laughs>
ห่วยเฮ็ดนาได้กินปลายังวะแต่ว่าอั่นท้องฟ้าเปิดแล้วนี่
เห็นบ่
มันเบยออกแล้ว เบิดแล้วล่ะเนาะ อย่าว่าท่วมนั่นอย่าว่าท่วมต่อหน้าอีกเด้อ
มาแล้ว
โอ้ย ส่งกำลังใจความห่วงใยหาพี่น้องสู่หม่องสู่บ่อนเด้อ หลายๆหม่องหลายๆบ่อนอุบลก็ท่วมเด้
อุบลหนักกว่าหมู่เลยเพราะว่าอยู่
อืม
ต่ำกว่าหมู่
เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ แล้วก็ขอกำลังใจพวกเรา ขอให้ฝนบ่ตกห้ามเฮาขอให้เฮาทำการแสดงได้ราบรื่นเด้อมื้อแลงเด้อพ้อกันเด้อพี่น้องศรีสะเกษ สวัสดีค่ะ